เราจะตามไปเอาขันทอง ขันทองอยู่น้ำลุงติลุงกินน้ำติ ว่าไอ้ขันสิค่าย ว่าลุงมันสิค่ายขันทองไปใส่มันบ่ คนตัวกับตัวตัวติเด็กน้อยตะกี้ก็เสียว่าซั่น ไปเบิ่งน้ำแกง น้ำแกงท่วมบ่ไส มีคนมี ยังมีคนเข้าเหลือช่วงนี้บ่วะตอนนี้บ่วะ คือเห็นนั่น ห่าลางเที่ยไอ้เขาก็พากันเอาอั่น รถเกี่ยวออกอยู่หรือว่าไปเกี่ยวลูกเขาฮึ
โอ้ยทางบ้านโนนมันเปียพุ่น
บ่โอ้แม่นอยู่ติทาง ป๊าดปีนี้บ่มีคนมาอันนี้เลย ถ้าแม่นพ่อใหญ่บุญเฮ็ดนาเลาอาจสิตัดออก
ก็จมมาซั่น โอ
ความสิข้อง้ตาคนอยู่
ย ยากนำกูอีกแล้วว่า
บ่ก็แม่นเดะถ้าสมมุติว่าเลาบ่ตัดกับเลาบ่ฉีด บัดพอแต่น้ำบกมันสิแม่นเลาแม่นบ่เป็นคนเฮ็ดนาแม่นบ่
อืม
มันสิตัดยากบักคักเลยเดะ พู้นน่ะ ทุกไร่เลยแหม คันแท้แหม แต่ซุเที่ยเลาคือตัดดีอยู่ว่าเอื้อยไอ้นั่นแหม
อ่าเราว่าบ่ทันได้มั่นใจ
พ่อลุงหัวแต่อันนั้นหัวแต่พ่อลุงเลามาตัดแล้วเห็นบ่แปลนแล้ว
เราว่าบ่ทันได้มั่นใจเขาเราก็เลยว่าบ่ทันได้กล้ามาตัด
นี่
เราจมอยู่ ว่ามาเกี่ยวข้าวอยู่นะ
บ่ทันได้มั่นใจเจ้าของจั่งใด
บ่ให้มั่นใจว่าเขาสิเฮ็ดให้ต่อบ่
นั่นเห็นบ่ โอ้ นั่นเห็นบ่ปู่แหม่มเลาก็ฉีดยาแล้วแห้งแล้ว มันดีเดะเวลาน้ำท่วมมันก็จั่งบ่รก เจ้าของว่าสิเฮ็ดยามใดเจ้าของเฮ็ดบ่ทันจักเที่ยมันก็เลยยาก มันบ่แปลน น้ำแก่ใน อันนี้ข้าวอิหยังก่อหญ้าแก่ในน้ำ อู้น้ำมันมาฮอดฮอดพี้แล้วนี่ เห็นบ่ แม่นโถข้าวลูกข้าวเราคืองามแท้นี่แหม พู้นน่ะน้ำก็ขึ้นมาฮอดพี้แล้ว
จักหน่อยสิได้เกี่ยวแล้ว
สิบ่ได้มาเกี่ยวมือซะบ่สิบ่ได้ขี่เรือมาเกี่ยวมือซะบ่
บ่มีในเดี๋ยวรถมาเกี่ยวอยู่
น้ำขึ้นฮอดพี้แล้วแหม รถมาเกี่ยวจั่งใดบ่ลองต่องแต่งอยู่
เฮ้ยได้สามพัน
โอ้ยสามตำก็ส่ำนี้พู้นน่ะ อ่ะโอ้ข้าวงามอยู่เด้อลูกเขานะ พู้นน่ะพู้นน่ะลูกเขานะ
บ่งามจั่งใดปุ๋ยเขาตอก
จอดจอดจอด
เขาจนซุ่มว่าจั่นว่านปุ๋ยปุ๋ยเขาตอก
นะ มีหยังอยู่ต้นมะขามบ่ล่ะ
ก็มีแต่มันมีอันบ่ขึ้นฮอดดอก
แม่นบ่ล่ะ ค่ะหน้าท่ามหน้าต้นมะขามบ่
นี่น้อย
น้ำแกง ถ่วมทางนี่แล้วถ่วมทางไปหน้าแล้วทางไปเถียงแล้ว ถ่วมไว้ขนาดเลย สามมือตอนแรกมือแรกอยู่น้ำอยู่คู่หนองบัวบัดนี้ ผ่านมาสองสามมือ น้ำขึ้นมาหน้าโน่นแล้วหน้าท่ามแล้ว พุ่นน่ะลูกเขา เกี่ยวได้เด้นั่นนะ ถ้าแม่น้ำบ่ท่วม เกี่ยวได้หลายเด้เพราะว่าเขา เขางามเขา เอาอันพ่อลุงศักดิ์เราไปเอาหญ้าใส่สันมือว่านแม่ แม่น ถามอย่างดี บัดนี้อั่นผู้เพิ่นไปเอาหญ้าอยู่พุ่นก็สิไปบ่ได้เด้น้ำท่วมโอ้ หญ้าก็แห้งหญ้ามอด เต็มคลองแล้ว
บ้า ว่าแต่เปิด
จะฝืดกับไปอีกแล้วเด้อ
เอ้ยบ่แล้วบ่เมื่อย มื้อเช้ากู้ข้าวก็เมื่อย
ให้เบิ่ง น้ำชี สี่ สี่สิหลายส่ำได้ท่วมสิท่วมท่าวังแก่ไป
หาบางแกบ่เคยท่วมจักเทื่อ
บ่
จุดสูงสุดของเขตนี้แล้ว
เอาทางแก่บ่บ่ท่วมจักเที่ยติ
บ่
เขาเล่าเฮ็ดข้าวนาปีจั่งใดคือถี่แท้
นี่นาย มันบ่ได้มีเวลาแตกก่อน เพราะว่าก็แล้วก่อนมันไป
ไวสุด
เพราะว่าไอ้
โอ้ข้อยว่าถี่
เขากลางเกิดฝน
บอกนกกินใจ
นี่สี่ สี่ก็หลัง
สิ โอ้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  สิท่วมคอกงัวบ่น้อ บ่ท่วมเดะเนาะ คอกงัวมันสูงแม่นบ่ ฮะ
เออ
อย่างขี้ร้ายก็ท่วม ถนนนี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็เกี่ยวหญ้าให้งัวเอา
นั่นล่ะกันน้ำชี ใส่หอดสูงสุดจำ
เออก็ ท่วมปานนั้นตั่ว ถือว่าท่วมก็แล้วกัน
แต่ว่าหลังนี่บ่บ่เคยท่วมจักเทื่อ
เป็นเพิ่น
ศาลตะปู แก่
น้ำชี น้ำชี ล้นตลิ่งไปน้ำชี
เขาวัดประกาศว่า ว่าสร้างศาลา เรียกแน่
น้ำชีบักหลายเลย
โอ้ยจนปลูกหญ้าใส่
แต่บ่ทันได้ล้นดอก
มันเลยบ่งามว่ะ
เอ้า เพิ่นก็ปลูกกันอันนี้เนาะ
ก็บ่มีป่าหญ้าหมดอืมเป็นแปลนก็สิงาม
แต่มันก็เป็นตาย้านเดะล่ะคันอันนั้นน่ะ พู้นเบิ่งเพิ่นพายเรือ
ท่าวังแจ
เพิ่นหาปลาติฮึ
อืม
พายเรือ มืดจักหน่อย น้ำชีนี่พี่น้อง น้ำชี น้ำชี มืดเพราะว่าไอ้ เมฆก้อนนั้นบังตะเว็น น้ำชีหลายบักคักล่ะแต่บ่ทันได้ล้นตลิ่งดอกบ่ทันได้ล้นขึ้นมา